มาครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา รีวิวสตาร์ทอีกตามเคยนะครับคู่เก่านะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวสตาร์ท ทั้งหมดเยอะนะครับ นี่ฮะผมจะมารีวิวคู่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับซ้อนแสงมากเลยนะฮะ คู่นี้นะฮะ นี่มันก็เก่ามากแล้วนะฮะ เราจะไปเอาอีกคู่หนึ่งมาครับ เออสักครู่ อยากจะเปิดนะครับ น่ายิ้มแบบนี้ มาครับนี่ครับอีกคู่หนึ่งนะฮะ แพนนะฮะ ซื้อมาได้หลายปีแล้วฮะปีหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ดูปุ่มนะ ดูตรงน็อตนะฮะสนิมหมดแล้วนะฮะ สนิมหมดแล้วนะครับนี่ครับ เนี่ยมันจะเบียดรูปแพนตรงนี้ เส้นๆอะไรจะอะไรก็ไม่รู้ละเขียนว่าแพนนะแต่ว่าตรงนี้มันจะแข็งมากเลยนะ ครับคุณดูเลยนะครับ ท่านผู้ชม บอลบอล เดี๋ยวก่อนคุณจะเข้า นี่ครับเราจะเคาะดูเลยนะฮะ กดแข็งเลยนะ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนคู่นี้นะครับ ก็จะ นี่ครับ ถ้าเราใส่ หนังมันก็จะแข็งกระดือเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้นะฮะ เพนของแท้นะครับ ของแท้ นั่นก็จะมีป้ายคำเตือน นิกกี้นี่ก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม จะเป็น นี่ครับ ผมใช้ มาครึ่ง ครึ่งปีแล้วนะครับ นี่ฮะแป้ง แป้งก็ถ้าเป็นของแท้นะครับมันจะเป็นหยัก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 อย่างนี้นะครับ ซื้อมาในราคาสามพันนะครับคู่นี้สามพันเอ็ดนะครับ นี่นะฮะ เรา เราจะเอามาอีกคู่หนึ่งนะครับคู่นี้ใช้มา นี่ครับคู่นี้นะครับ ใช้มา เออ หลายปีแล้วนะครับ ใช้มาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเล่นบอลใหม่ๆนะรุ่นเฟิร์สนะรุ่นฟ้านะ นี่ครับ ใช้มาประมาณ เยอะหลายปี เนี่ย แกะไม่ได้มาเลยวะ เราจะรอด เก็บไม่ได้ คู่นี้นะครับซื้อมาในราคาสี่ร้อยนะครับซื้อมาตอน ผมเล่นบอลใหม่ๆเลยนะครับตอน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 ผมเล่นบอลใหม่ๆ มีหลายคู่ครับแต่ผมไม่เอาออกมาให้ดูเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาดูก็ได้นะครับถ้าผู้คันท่านผู้ชมอยากดูนะอยาก ครับ เราก็จะไปเอามา ครับ นะครับคู่นี้นะครับ คู่ที่สี่นะ ผมปลอมแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ โคตรแข็งเลยฮะ ดีครับของปลอม อีกคู่นึงนะคู่นี้นะครับ กิ่งนะครับ สองพันนะครับ คู่นี้สองพัน ส่วนคู่นี้ครับ คู่นี้นะครับเก้าร้อยนะครับเจ็ดถึงพันนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ